ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ จะเป็นเสื้อคอตั้งค่ะ เราจะมาเป็นเสื้อคลุมค่ะ เราสร้างแพทเทิร์นตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมช่วงอกเราบวกอยู่ในเกณฑ์ประมาณแปดเซนค่ะ เอวเราบวกหก สะโพกบวกแปด การสร้างแม่แบบเป็นเสื้อไซส์มาตรฐานที่เราเคยสร้างไปแล้วตามเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าวิธีการสร้างค่ะ เราปิดเกล็ดไหล่ก่อนค่ะ เกล็ดไหล่ตัวนี้เราทำอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองจุดหนึ่ง ค่ะ ครึ่งเกล็ด ค่ะ พอเราได้แล้ว เราตีตรงเลยค่ะ เราหาเส้นไหล่ใหม่ค่ะ ไหล่ได้สิบเจ็ดเซน คือเส้นนี้ เราตีเลยค่ะ เราจะมาดูช่วงบ่าหน้า บ่าหน้าตัวนี้หารสองนะคะ ได้เท่ากับสิบห้าครึ่ง บ่าหน้าหารสอง ช่วงรักแร้ รักแร้เราบวกแปด เราจะลงจากจุดอกนะคะ การบวกแล้วเราลงจุดอกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน ส่วนมากการลงจะไม่เกินสามเซนนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะลึกเกินไป เราวาดรักแร้เลยค่ะ โค้งค่ะ เราก็จะมาดูการสร้างคอกันต่อนะคะ ช่วงไหล่ค่ะ เราเอาไหล่ต่อไหล่มาชนกัน เรามาร์กจุดไหล่ไว้ก่อนค่ะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง เราจะมาดูวิธีการสร้างคอกันต่อนะคะ ตัวนี้ช่วงคอเราปิดคอก่อนค่ะ การอ้าหนึ่งเซน หนึ่งเซน เราจะมาวาดคอค่ะ ช่วงนี้ ช่วงคอ คอเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซน สองเซน คอหลังเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซน เราวาดเป็นคอหลังไว้ก่อนค่ะ แล้วเราจะมาไว้สร้างคอหลังเราได้แล้ว เราวัดเลยค่ะ วัดคอหลังไว้ก่อนค่ะ คอหลังได้เก้าเซนค่ะ เก้าเซน เรานำชิ้นหลังออกก่อนค่ะ เราจะมาแยกคอหน้ากันต่อ นี่คือจุดสองเข้าสองเซนนะคะ เราปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ ค่ะเราจะมาดูการสร้างเกล็ดก่อนนะคะ อกห่าง สิบแปดหารสองเท่ากับเก้า ชิ้นล่างค่ะชิ้นล่างก็เท่ากับเก้า ทุกตัวเลยนะคะเราจะต้องห่างออกจากเส้นเก้าเซนเนี่ยค่ะอกห่างออกสองเซนครึ่ง สองจุดห้า ถ้าเป็นคนอ้วนเราจะออกสามเซนคือที่เราออกนี่คือจะทำให้ เกล็ดไม่ทื่อตรงทื่อเกินไปนะคะปลายเกล็ดห้าเซน ช่วงเอวเราบวกหกแล้ว หกเซนนะคะบวกแล้ว เราจะได้เกล็ดอยู่ในเกณฑ์ประมาณข้างละเซนครึ่งทั้งหมดสามเซนก็ข้างละเซนครึ่ง ตัวนี้เราจะทำอยู่ในเกณฑ์การทำคัดบ่านะคะเราลงล่นเกล็ดจากจุดยอดอกนะคะ ทุกตัวเลยเซนครึ่งจะทำให้อกไม่ลอยค่ะ เราวาดเลยค่ะ ตีมาที่ปลายเกล็ดนี่เลยค่ะห้าเซน ช่วงเอวตัวนี้เราเข้าเซนครึ่งบวกแล้วนะคะบวกหลวมแล้ว วาดเลยค่ะ ช่วงความยาวเราเส้นที่เส้นสะโพกใหญ่เลยนะคะ เอวข้างเราขึ้นหนึ่งเซนเราตีเลยค่ะตีตรงมาตรงจุดนี้ เราจะไปดูวิธีการสร้างคอกันต่อนะคะ คอ เราต้องหากระดาษมาหนึ่งชิ้นนะคะเราจะมาแปะ สร้างให้เป็นคอตั้งขึ้นค่ะ เราได้กระดาษแล้วค่ะ เราแปะเลยค่ะ เราจะดูเกณฑ์ที่เราวัดคอหลังนะคะที่เราได้เก้าเซนเราตีเป็นเส้นตั้งฉากขึ้นเลยค่ะเก้าเซน คือได้จุดนี้นะคะเราจะวัดคอใหญ่ออกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนครึ่ง จุดนี้ทำเป็นเส้นตั้งฉากเลยค่ะ คอใหญ่สามเซนครึ่ง เราตีมานี่เลยค่ะตีตรงมานี่เลย พอเราตีตรงได้แล้วนะคะเราจะหาจุดเกณฑ์ที่เราวาดค่ะช่วงคอเรากะตรงลงตรงจุดนี้นะคะจุดไหล่ลงมาประมาณสี่เซนค่ะเราวัดเลยค่ะสี่เซนตรงจุดนี้ พอเราได้แล้วค่ะ เราก็จะวาดค่ะช่วงคอเราจะวาดช่วงคอข้างหน้าข้างในจะใส่เป็นเสื้อเสื้อเป็นเสื้อสายเดี่ยวข้างในได้ค่ะเป็นเสื้อเกาะอกนี่ค่ะเราวาดเลยค่ะเราจะผ่านมาที่จุดอกนี้เลยค่ะ วาดเป็นคอมาเลยค่ะ ค่ะตรงจุดนี้จะเป็นคอแบบนี้นะคะค่ะเราได้แล้ว เราจะมาแยกเลยค่ะเส้นตรงไหล่ เราแยกจุดห้า แล้วอีกเส้นหนึ่งนะคะตรงจุดนี้เราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ที่เราลงสี่เซนเราแบ่งครึ่ง เราแยกจุดสามค่ะเราจะมาตัดแยกกันเลยนะคะช่วงคอหลัง เราปิดเลยค่ะจุดสาม สองเส้นนะคะจุดสาม จุดสามจะทำให้คอหลังไม่เปิดอ้าค่ะจะทำให้แนบสวย เราตัดเลยค่ะ ตัดช่วงคอก่อนนะคะ เราปิดคอก่อนค่ะ ปิดเลยค่ะจุดสามช่วงคอหลัง ช่วงคอหน้าตรงนี้ที่เราแบ่งคือจุดไหล่ เราตัดแยกค่ะ กระดาษมาเลยค่ะเรามาแปะ ตรงนี้ค่ะจุดสาม ช่วงไหล่ค่ะจุดห้า ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะมาแต่งคอกันนะช่วงคอหลังตรงนี้ค่ะเราตีเป็นแต่งใหม่เลยค่ะเป็นเส้นตั้งฉากขึ้นไป วัดใหม่คอใหม่นะคะเก้าเซน คือเส้นนี้เลยค่ะ เส้นตั้งฉาก ออกสามเซนครึ่ง ชิ้นหลังเราวัดตรงจุดนี้เลยค่ะสามเซนครึ่งตลอดแนวเลย สามเซนครึ่ง แล้วเราก็วัดคอปกมาเลยค่ะคอ โค้งมาตรงจุดนี้นะคะตีเป็นเส้นตรงมาแล้วเราก็จะโค้งไปรูปคอนี่เลยค่ะ ปลายที่สุดข้างหน้านี้ได้เลย พอเราได้แล้วนะคะช่วงคอเราตัดคอให้ดูก่อนค่ะ นี่คอหลัง นี่คือจุดไหล่ เราติดชิ้นหลังให้ดีก่อนค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็จะมาดูวิธีการ คัดบ่านะคะช่วงคัดบ่าเราจะแบ่งเลยค่ะช่วงจุดที่เราเหลือเนี่ยค่ะเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ เราได้เก้าเซนแล้วก็ได้สี่เซนครึ่งตรงจุดนี้นะคะเราแบ่งพอแบ่งแล้วเราตีมาที่จุดยอดอกเลยค่ะตีมา เป็นเส้นคัดบ่าเลยนะคะ มาที่จุดยอดอก นี่คือมาร์กจุดอกไว้ค่ะ นี่ค่ะคือส่วนที่เราได้ที่เราทำนะคะ ตัวนี้ส่วนมากถ้าเราทำแล้วเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อเราชิ้นหน้าเราได้แล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนี่คือส่วนของชิ้นหน้าช่วงคอเราก็จะมาเข้ากับชิ้นหลังเป็นคอตั้งแบบนี้นะคะก็สวยไปอีกแบบนะคะช่วงคอนี้ มาดูชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลัง รักแร้เราลงสองเซน บาหลังเราวาดเท่ากับเส้นบาหลังได้เลยค่ะ ถ้าคนอ้วนเราจะออกจุดห้า แต่ถ้าคนแบบตัวเล็กๆเราก็ไม่ต้องออกเลยค่ะเราก็วาดพอดีได้เลย เอวข้างที่เราบวกหกเซนเราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งเท่ากับชิ้นหน้านะคะเราได้แล้วเราเอามาหารค่ะมาหารสองให้เท่ากันเข้าทั้งสองแถบ ช่วงสะโพกค่ะ เอวข้างขึ้นหนึ่งเซน ช่วงหลัง เอวหลังนะคะ ตรงนี้เราเป็นรอยต่อก็ได้ค่ะเราเข้าหนึ่งเซน เราตีเลยค่ะ จากปลายนะคะตีมาตรงหนึ่งเซนตรงจุดเอวแล้วตีมาที่เส้นคอค่ะ ชิ้นหลังถ้าเราจะทำให้แนบดีเราจะต้องปิดหนึ่งเซนค่ะเราตัดเลยค่ะ เราปิดหนึ่งเซนหนึ่งเซน เราตัดปิดเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราก็จะมาหาเอวกันนะคะช่วงเอวจุดนี้เราจะต้องทำแบบนี้ตลอดเลยนะคะเอวส่วนที่เหลือที่เราเข้าหนึ่งเซนมาถึงส่วนที่เราเอวข้างเข้า เราได้ยี่เราเหลือยี่สิบเซน เราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะเราใช้การแบ่งครึ่งนะคะตรงจุดนี้ เราตีเกล็ดขึ้นไปเลยค่ะตีตรง ชิ้นล่างเราตีตรงเลยค่ะไม่ต้องเฉียง ปลายเกล็ดห้าเซน ช่วงจุดบนเราจะขึ้นอยู่เกณฑ์สองเซนตลอดเลยนะคะคือกดเลยค่ะเราขึ้นหาเกณฑ์ไว้ก่อนสองเซน เกล็ดใหญ่ ข้างละเซนครึ่ง เราตีเลยค่ะตีไปที่สองเซน ค่ะนี่เราได้แล้วนะคะคือเกล็ดหลังแต่ถ้าเราประยุกต์เกล็ดหลังนี่เราทำเป็นเกล็ดธรรมดาธรรมดาได้ค่ะข้างหลังเราไม่ต้องต่อบ่าก็ได้นะคะถ้าต่อบ่าเราก็เอาชิ้นชิ้นหน้ามาชนแล้วเราแบ่งครึ่งเราวัดเส้นต่อบ่าได้เลยค่ะที่เราทำแล้วก็ต่อมาตรงนี้ได้เลยนะคะตรงจุดนี้เราขีดตรงมาเลยค่ะตรงต่อบ่าหลังนี้ได้เลย ตรงนี้เราก็วาดเป็นเกล็ดได้เลยค่ะตรงนี้ นี่คือชิ้นหลัง ค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะ เราจะมาดูวิธีการช่วงต่อคอให้ดูเลยค่ะ เราตัดคอก่อนค่ะ ช่วงคอนะคะ เราจะเอาไหล่ต่อไหล่มาชนกัน เนี่ยค่ะ ไหล่ต่อไหล่ พอเราได้ไหล่แล้วนะคะ เราก็เอาคอเนี่ยค่ะ คอมาเข้าชนกันเลยค่ะ ค่ะ พอเราเข้าคอได้แล้ว ช่วงคอก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คอหลังก็จะตั้งขึ้น คอหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงคอตั้งขึ้นแบบนี้ ค่ะ ติดตามการสร้างแพทเทิร์นตัวต่อไปได้เลยนะคะ ถ้าชอบกดสั่งได้นะคะ